ติดแล้ว เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนทำ เขาเรียกว่าอะไร ลูกหนูนะครับ แบบที่ผมใช้นะครับ ใช้ทำในการประชุมเพลิงศพอ่า ครูบาเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนทำนะครับ วันนี้ขอกันมาหลายคนเหลือเกินนะฮะ วันนี้จะมาสอนทำกันเลย ที่ต้องมีนะครับ ต้องมีคัตเตอร์ แล้วก็มีวีดบ่มครับ แล้วก็มีเทปดำ แล้วก็ต้องมีไฟแช็ก เพื่อใช้ในการจุด ต้องมีลวดนะครับ เอาไว้กางบอกไฟ นี่ก็จะเป็น ปลั๊กนะครับ เพื่อที่เราจะได้จุดไปนะฮะ โอเค แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ที่จะให้มันวิดบ่มนะครับ ไหลไปตามรางลวดนะฮะ ต่อหน่อยๆ หรือว่าใช้หลอดแทนก็ได้นะฮะ ก่อนอื่นนะครับ ต้องปัก ลวดกลางบอกไฟนะฮะ ปักตรงนี้ก็แล้วกัน เอาระยะห่างพอดีนะครับ ที่คิดว่าลูกหนูมันจะผ่านไปถึงนะฮะ กล้องบอกให้โฟกัส ครับ หลังจากทำรางลวดกลางบอกไฟเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ มันจะปุ้งไปปุ้ง นี่นะฮะ เราจะทำจุดเริ่มต้นตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวกล้อง โฟกัสดีเลย กล้องกล้องเอ้ย จากนั้นนะครับ เอาหัว วีดบ่มนะครับ มาพันกับติดกับรางนะ เอาสักประมาณ เอาหัวให้มันให้มันนะฮะใกล้ๆกับ อันนี้นะครับ เพราะว่าถ้าอยู่แบบนี้นะครับ มันจะไปไม่ตรงนะฮะ ถ้ามันอยู่แบบนี้ เอาให้มันพอดีพอดีนะครับ กลางประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยววีดตรงนี้ เดี๋ยวยางตรงนี้มันจะ ละลายนะฮะ มันจะมาโดนตัวนี้นะฮะ ก็เอากลางๆประมาณนี้ ถ้ามีเทปกระดาษได้ยิ่งดีนะฮะเทปกระดาษ ผมไม่มีเทปกระดาษไงใช้เทปดำ ถ้าใครสามารถยังไม่ได้ใส่หลอดเข้าไปในนี้ก็พันหลอดข้างนอกลวดก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องพันแบบตอนมาห้อยลวดเนี่ยผมขี้เกียจเอาออกไงก็เลยพันคาในลวดนี้เลย ได้แล้ว เอ้ยโฟกัส นี่นะครับก็จะได้ละ จากนั้นก็ลองเลื่อนลูกหนูนะครับ ไปตามราง ไปดูว่ามันไปสิ้นสุดที่ไหน ตรงนี้นะฮะนี่ยังมีรอยเก่าที่ผมใช้ ประชุมเพลิงศพ อ่า ครูบาเชียงใหม่นะครับมีรอยเก่าอยู่ นี่มันมาชนตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ถ้ามีชนวนหรือว่าจะใช้ต่อยังไงก็เอาชนวนมาวางไว้ตรงนี้ครับ ชนวนมาวางไว้ตรงนี้เลยขดเป็นวงกลมครับเป็นก้นหอยขดเป็นวงกลมให้มันแผ่ใหญ่ๆหน่อยเวลามันพูหรือว่ามันสดตาดนะมันก็จะได้ มา ปุ่งมาตรงนี้นะครับ ถ้าใจเส้นเดียวโดดๆมาเพนนะครับเผื่อมันมาแม่นนะครับมันก็จะบ่ได้นะฮะ ถ้ามีสายชนวนดำก็ดีเลยนะครับเอากงๆไว้นี้เดี๋ยวมันจึงผูกแล้วมันจึงบุ๊บเองนะฮะ ถ้ามีสายชนวนดำนะฮะ โอเคตรงนี้เนาะ ไปไปที่เดิม จากนั้นปาดหัวครับ ปาดหัววีดบ่ม พอเราปาดหัวมันก่อนที่จะเอามาใส่หรือว่ามาพันนะครับเดี๋ยว เฝ้าตรงนี้นะตรงหัวระเบิดนี่นะครับมันจะ มันจะรุดออกนะครับมันจะทำให้มันเสียนะฮะ เราค่อยมาปาดทีหลัง อ่ะครับ ตอนนี้เราก็ปาดหัวเสร็จละ เดี๋ยวดูดูดู เฮ้ย นี่นะ เห็นไหม หัวมันจะออกดำๆแล้ว แปลว่าถึงฟาวแล้วนะครับ หัวมันจะออกเทาๆนะฮะ ถ้าปาดถึงนะฮะ นี่หกเลย ซูมนอกมาได้เฮ้ย นี่ไงนี่ไงเห็นไหม หัวดำๆ ใช่ ได้ละ อ่ะครับ ได้แค่นี้นะครับ เราก็จะลองทดสอบกันดูเลยครับ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง อันนี้จะเป็นลูกหนูนะฮะ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบจุดกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ จุดก้อยพอเลย โอเค ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับการสอนครั้งนี้ โอ้ย มาตีดบ่เฮ้ย ลมมานะ อืม ตีละ นี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหม ได้นะฮะ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ กูเลย อันนี้หน่อยเลย โอ้หน่อยมาติดอันนี้ตรงนี้เลยเฮ้ย โอเคครับ เราไปทำตามกันดูได้นะครับ แต่ถ้าเด็กเกินไปก็ควรที่จะมีผู้ใหญ่บ้างนะฮะ โอเคนะครับ เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี ชอบกันไหมครับ สำหรับการสอนครั้งนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย